ลองนึกภาพคุณลงไปที่มหาสมุทรลึก มันมืดลงและมืดลง และทันใดนั้นคุณเห็นบางสิ่งที่น่าตกใจ ซากของสิ่งมีชีวิตลึกลับ คุณไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน มันเกิดขึ้นจริงในปี สองพันสิบเจ็ด คนงานในอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซได้ถ่ายวิดีโอนี้และส่งไปให้นักวิจัย เดโบรา เฮดเวล ในที่สุด วิดีโอก็ถูกโพสต์ลงบนอินเทอร์เน็ต มันถูกบันทึกไว้ที่ความลึกประมาณ แปดร้อยยี่สิบสาม เมตร ระหว่างการสำรวจที่ดำเนินการโดยยานพาหนะที่ควบคุมระยะไกล มีอยู่ช่วงหนึ่งระหว่างการสำรวจ เรือดำน้ำพบซากที่มีความยาวเกือบ สามสิบ เมตร ผู้ควบคุมเรือดำน้ำตกใจกับการค้นพบที่ไม่คาดคิดนี้ เขาพยายามใช้ที่จับที่ควบคุมด้วยรีโมทของเรือดำน้ำเพื่อจับชิ้นส่วนของโครงกระดูกนี้ แต่เมื่อที่จับสัมผัสซากนั้น พวกมันก็แตกเป็นผงละเอียดทันที บางคนแน่ใจว่าโครงกระดูกจะต้องเป็นของวาฬ แต่แฮดเวลไม่คิดแบบนั้น เธออ้างว่าในเมื่อมืออาชีพเป็นคนถ่ายวิดีโอนี้ เขาน่าจะรู้ว่ากระดูกวาฬหน้าตาเป็นยังไง ผู้ที่ทำงานใต้น้ำมักจะพบซากดังกล่าวเป็นครั้งคราว นอกจากนี้ เธอยังเสริมด้วยว่า กระดูกสันหลังของวาฬมีใบมีดสามอันที่มีระยะห่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แต่สิ่งมีชีวิตที่ถูกค้นพบนี้มีเพียงสองอันเท่านั้น นอกจากนี้ขนาดของซากยังไม่พอดีกับสิ่งมีชีวิตในทะเลในเขตพื้นที่นั้น แล้วแบบนี้มันจะเป็นตัวแทนของสัตว์ทะเลขนาดยักษ์ที่ไม่รู้จักมาก่อน หรือเป็นแค่วาฬธรรมดากันแน่ มันยังไม่ชัดเจน ตามที่นักวิทยาศาสตร์บอก มีเหตุผลหลายประการที่ทำให้สัตว์ทะเลสามารถเติบโตได้ตัวใหญ่อย่างเหลือเชื่อ ประการแรกคือ พวกมันอาศัยอยู่ในมหาสมุทร ซึ่งหมายความว่าสนามเด็กเล่นของพวกมันใหญ่พอ พวกมันไม่ถูกจำกัดด้วยข้อจำกัดของสถานที่ ดังนั้นจึงสามารถเติบโตและพัฒนาได้ นอกจากนี้คุณอาจจะจำได้ว่าคุณรู้สึกไร้น้ำหนักเมื่อลอยอยู่ในน้ำ สัตว์ทะเลตัวยักษ์เองก็มีประสบการณ์เดียวกัน น่าเสียดายที่พวกมันไม่สามารถพึ่งพาโครงกระดูกของมันได้เหมือนคุณ ผมหมายถึงกระดูกของพวกมันไม่ได้แข็งแรงพอที่จะรองรับร่างที่ใหญ่โตเช่นนี้บนบกได้ แต่ในมหาสมุทรการลอยตัวของน้ำช่วยให้พวกมันลอยอยู่ได้ นั่นเป็นเหตุผลที่พวกมันสามารถเติบโตได้มากเท่าที่ต้องการ สัตว์มีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือวาฬสีน้ำเงิน สัตว์ที่โตเต็มวัยโดยเฉลี่ยจะมีความยาวที่ถึง สามสิบ เมตร และหนักเท่ากับช้าง สามสิบสาม ตัว หัวใจของวาฬสีน้ำเงินเปรียบได้กับขนาดรถกอล์ฟคันเล็กๆ และปริมาตรของสิ่งมีชีวิตที่เบอร์เริ่มนี้ก็เกือบจะเท่ากับปริมาตรของรถบรรทุกเชื้อเพลิง เจ็ด คัน แต่ถ้าคุณคิดว่าตอนแรกเกิด วาฬสีน้ำเงินก็ตัวใหญ่แล้ว คุณคิดถูกแล้วล่ะ ตอนที่ลูกวาฬเกิดนั้น มันก็ใหญ่กว่าฮิปโปแล้ว ด้วยความยาวเกือบ แปด เมตร บางครั้งเจ้าเด็กตัวนี้ก็หนักกว่าช้างถึง สาม ตันด้วยซ้ำ วาฬตัวน้อยดื่มนมแม่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ลิตรทุกวัน เป็นผลให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัมทุกวัน แต่นี่เทียบไม่ได้กับปริมาณที่วาฬสีน้ำเงินโตเต็มวัยกินเข้าไป พวกมันกินอาหาร สี่ ตันต่อวัน นั่นคือกุ้งเคยประมาณ สี่สิบ ล้านตัว สิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายกุ้งขนาดเล็กเหล่านี้ เป็นแหล่งอาหารหลักของวาฬสีน้ำเงิน ทีนี้เรามาพูดถึงสัตว์ตัวยักษ์และสัตว์แปลกๆอื่นๆกันบ้างไหม ทุกวันนี้คาปิบาร่าถือว่าเป็นสัตว์พันธุ์แทะที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันสามารถโตได้ถึง หกสิบ กิโลกรัม แต่เมื่อประมาณ สาม ล้านปีก่อน มีสัตว์ฟันแทะอีกชนิดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่กว่าหนูคาปิบาร่ามาก มันหนักมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ขอเรียกสิ่งมีชีวิตนี้ว่าเจโมเนซีแล้วกัน เนื่องจากชื่อเต็มของมันออกเสียงยากเกินไป พวกมันอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าของอุรุกวัยในปัจจุบัน สัตว์เหล่านี้มีฟันหน้าใหญ่ นักวิทยาศาสตร์คิดว่าพวกมันสามารถใช้มันในลักษณะเดียวกับที่ช้างใช้งาของมัน ในการหาอาหารและป้องกันตัวเองจากผู้ล่า สำหรับฟันกรามของสัตว์นั้นมีขนาดเล็กและอ่อนแอเกินกว่าจะเคี้ยวอาหารที่แข็งได้ ในขณะเดียวกัน เจโมเนซีมีแรงกัดที่แข็งแรง โดยมีพลังมากกว่าเสือถึง สาม เท่า กว่า สามสิบ ล้านปีก่อน มีแรดไร้เขาอยู่บนโลก ยักษ์ตัวนี้มีน้ำหนักมากกว่าช้างสมัยใหม่ที่โตเต็มวัยสี่ตัว ซึ่งหนักประมาณ สามสิบ ตัน แม้ว่ามันจะสูงถึง ห้า เมตร แต่สัตว์ชนิดนี้มีกะโหลกศีรษะขนาดเล็ก แขนขาที่ยาวของมันทำให้มันกินกิ่งไม้และใบไม้จากต้นไม้สูงๆได้ แม้มันจะไม่มีนอแรดเหมือนในยุคปัจจุบัน แต่มันก็มีสิ่งอื่นให้อวด เหล่าญาติๆของพวกมันในยุคก่อนประวัติศาสตร์มีบางอย่างที่ไม่ธรรมดา นั่นคือฟันของมัน จากฟันหน้าสองคู่ ซี่ล่างชี้ไปข้างหน้า และซี่บนเอนลง ผู้เชี่ยวชาญคิดว่าสิ่งนี้จะช่วยให้สิ่งมีชีวิตงับกิ่งไม้ไว้ในปากได้อย่างมั่นคงในขณะที่กินพวกมัน แรดยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา อาร์เจนติโนซอรัส ถือเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีบนพื้นผิวโลก สิ่งมีชีวิตนี้ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ในอาร์เจนตินา ซึ่งก็ตามชื่อของมันนั่นแหละ ความยาวของสัตว์กินพืชขนาดมหึมานี้ที่มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปีก่อน อาจจะยาวพอๆกับรถโรงเรียนสามคัน ไดโนเสาร์นี้ค่อนข้างช้า ความเร็วสูงสุดของพวกมันอยู่ที่ประมาณ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความเร็วของเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ดที่แล่นช้ามาก แต่ไม่น่าแปลกใจที่พวกมันไม่รีบร้อนเลย ลองจินตนาการถึงการที่ต้องเคลื่อนไหวโดยแบกน้ำหนักแบบนี้ทุกวันดูสิ นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ทราบว่าสัตว์ขนาดมหึมาเหล่านี้บังคับคอในแนวตั้งหรือแนวนอนได้อย่างไร ปัญหาคือในแนวตั้งหัวใจของอาร์เจนติโนซอรัสจะได้รับแรงดันอย่างมาก สุดท้ายแล้วมันต้องสูบฉีดเลือดในปริมาณที่น่าทึ่งขึ้นไปในอากาศ สิบสอง เมตร และทำซ้ำ หกสิบ ครั้งทุกๆนาที อนาคอนดาเขียวเป็นหนึ่งในงูที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อพิจารณาจากอัตราส่วนความยาวต่อน้ำหนัก โดยเฉลี่ยแล้ว ตัวอย่างที่ได้มาอาจจะไม่ยาวที่สุดในโลก แต่เส้นรอบวงที่ใหญ่โตของงูทำให้มันหนักเป็นสองเท่าของสัตว์เลื้อยคลานขนาดอื่นๆ สิ่งมีชีวิตนี้ค่อนข้างเงอะงะบนบก แต่คล่องแคล่วว่องไวในน้ำ นอกจากนี้ยังสามารถรอได้นานหลายชั่วโมงในขณะที่ตัวของมันจมอยู่ใต้น้ำ จระเข้น้ำเค็มมันสามารถโตได้ยาวถึง เจ็ด เมตร มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานสมัยใหม่ที่ตัวใหญ่ที่สุด ตัวผู้ที่ตัวใหญ่ที่สุดสามารถหนักได้เท่าฮิปโปตัวเล็ก ตัวเมียมักจะมีขนาดเล็กกว่าสองเท่า สุดยอดสัตว์นักล่าเหล่านี้มีแรงดันที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาสัตว์เลื้อยคลาน พวกมันล่าสัตว์โดยซ่อนตัวอยู่ใกล้แม่น้ำแล้วรอให้สัตว์มาดื่มน้ำ พวกมันไม่ลังเลที่จะโจมตีผู้คน สิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดบนพื้นดินอาจจะเป็นเชื้อราน้ำผึ้งซึ่งเติบโตในเทือกเขาบลูเมาเทนรัฐออเรกอนมันครอบคลุมพื้นที่เท่าสนามฟุตบอล หนึ่งพันเจ็ดร้อย สนามและแม้ว่ามันอาจจะฟังดูเหลือเชื่อแต่เชื้อราสามารถมีอายุได้ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย ถึง แปดพันหกร้อยห้าสิบ ปี ส่วนเดียวของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมานี้ที่คุณจะบังเอิญได้เห็นคือเห็ดสีน้ำตาลเล็กๆบนพื้นแม้ว่าคุณจะเห็นแค่เห็ดธรรมดาแต่สิ่งที่เห็นนั้นเป็นเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของมันทั้งหมดส่วนใหญ่ที่สุดซ่อนจากดวงตาของคุณโดยอยู่ใต้ดินในขณะที่เห็ดธรรมดามีอาหารเป็นพืชและใบไม้ที่ร่วงหล่นเชื้อราน้ำผึ้งนั้นอันตรายกว่ามากมันเป็นอันตรายต่อต้นไม้ที่ปลูกในบริเวณใกล้เคียงเชื้อราจะเกาะติดกับรากต้นไม้และดึงอาหารออกมาน่าเสียดายที่กระบวนการนี้สร้างความเสียหายให้กับต้นไม้อย่างช้าๆและไม่สามารถแก้ไขได้หากคุณสงสัยว่าอาณานิคมของเชื้อรานี้จะถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวได้ไหมไม่ต้องกังวลเลยมันผ่านการทดสอบแล้วล่ะมันเหมาะสมอย่างยิ่งกับคำจำกัดความนี้เนื่องจากเชื้อราประกอบด้วยเซลล์ที่เหมือนกันทางพันธุกรรมซึ่งสื่อสารประสานงานกันเองและมีจุดประสงค์ร่วมกันจากการประมาณการอย่างคร่าวๆน้ำหนักของเชื้อราโอเรกอนขนาดยักษ์นี้อาจจะมากถึง สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ตันซึ่งหนักกว่าวาฬสีน้ำเงินหลายเท่า แม้ว่าสัตว์บางชนิดจะไม่ได้ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้คุณประหลาดใจไม่ได้ตัวอย่างเช่นกุ้งในเขตกึ่งร้อนขนาด สองจุดห้า เซนติเมตรทำให้เหยื่อสับสนด้วยโซนิกบูมแม้จะมีขนาดที่เล็กมากแต่กุ้งไกปืนเป็นหนึ่งในสัตว์ทะเลที่ส่งเสียงดังที่สุดเมื่อกุ้งทำให้ก้ามกระทบกันมันจะสร้างเสียงดังซึ่งดังพอๆกับโซนิกบูมที่ครั้งหนึ่งเคยเกิดขึ้นโดยคองคอร์ดเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงเสียงนี้ทำให้เหยื่อมึนงงและกุ้งสามารถจับเหยื่อได้โดยไม่ต้องพยายามมากนัก